6. กิสรยปูชกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระ กิสรยปูชกะเถระ พระกิสรยปูชกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 28 สวนดอกไม้ของข้าพเจ้าได้มีอยู่ในกรุงทวารวดี ในสวนดอกไม้นั้นเองมีบ่อน้ำและต้นไม้ขึ้นงอกงาม 29 พระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้กล้าแข็งด้วยกำลังของพระองค์ ไม่ทรงพ่ายแพ้ พระองค์เมื่อจะทรงอนุเคราะห์ข้าพเจ้า จึงเสด็จไปในอากาศ 30 ข้าพเจ้าไม่เห็นอะไรอะไรเพื่อที่ควรจะบูชาพระองค์ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ เห็นแต่ใบอ่อนของต้นอโศก จึงจับโยกขึ้นไปบนอากาศ 31 ใบอ่อนเหล่านั้น ตามไปเบื้องพระปฤษฎางค์ของพระพุทธเจ้าซึ่งกำลังเสด็จไป ข้าพเจ้าเห็นดังนั้นแล้วจึงตื่นเต้นว่า ช่างน่าอัศจรรย์ความโอฬารของพระพุทธเจ้า 32 ในกัปที่ 94 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ใบไม้อ่อนบูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า 33 ในกัปที่ 27 นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิองค์หนึ่งพระนามว่าเอกิสระ สมบูรณ์ด้วยรัตน7ประการ มีพลานุภาพมาก 34 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระ กิสลปูชกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ กิสรยปูชกะเถราประธานที่6จบ